มาดูค่ะ มาดูค่ะ ความประหยัดของเรานะคะ หอมใหญ่ค่ะ เขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ความประหยัดของเราค่ะ เรามาแช่น้ำ เรามาแช่น้ำค่ะ นี่ค่ะ รากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ลงกระถางเนาะ นี่ รากกำลังขึ้นค่ะ เราแช่แค่ 2 วันเองค่ะ นี่นะคะ รากเขากำลังขึ้นค่ะ ความที่เราประหยัดเนาะ พอเขาออกใบมาอย่างนี้เราก็ต้องเอามาแช่น้ำนะคะ แล้วก็นี่ หอมแดงค่ะ แต่หอมหัวใหญ่นะคะ เราผ่าอย่าให้โดนตรงกลางเขานะคะ ผ่าให้มันเหลืออย่างนี้เนาะ แล้วเราก็มาแช่น้ำ นี่ได้สองต้นค่ะ ทั้งหมดสี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราได้สองต้นค่ะ ก็กำลังรากขึ้นสวยมาก แค่ 2 วัน 2 วัน 2 คืนค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราไม่ได้ผ่าค่ะ อันนี้เราไม่ได้ผ่านะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าทีหลังก็ได้นะคะ นี่ เขาก็กำลังออกมาอย่างนี้นะคะ มันเป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่งของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ผ่าทีหลังได้ ตอนนี้รากเขาขึ้นแล้วค่ะ นี่ 2 วันเองค่ะ เราก็เอามาแช่น้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเซเลอรี่ค่ะ เซเลอรี่นี่ก็เขาจะขึ้นรากช้านิดนึง แต่ตอนนี้เขาก็กำลังจะมีแนวโน้มว่าจะออกรากนี่นะคะ นี่รากเขาตรงนี้นะคะ สองรากตรงนี้นะคะ นี่ มีแนวโน้มค่ะ เซเลอรี่นี่รากจะขึ้นช้านิดนึงค่ะ <coughs> แล้วก็เราได้ซื้อต้นหอมมาอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ เราซื้อมาอีกกำหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็มาแช่ ตอนนี้รากเขาก็กำลังขึ้นอีกแล้วนะคะ รากเขากำลังขึ้นอีกแล้วนะคะ นี่ 2 วันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ รากเขากำลังขึ้นเนาะ นี่ 2 วันนะคะ อันนี้ก็กำลังจะขึ้นค่ะ อันนี้ก็คงจะไม่ขึ้นแล้ว อันนี้เอาออก เดี๋ยวมันจะเน่าเนาะ <coughs> นี่ค่ะ ด้วยความที่เราประหยัดเนาะ เราก็มาแช่น้ำเอาไว้อย่างนี้นะ รอให้รากเขาขึ้นเนาะ แล้วเราค่อยเอาไปลงกระถาง ก็สิ่งละอัน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราไม่มองข้ามนะคะ นี่ อันนี้โดยเฉพาะ และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถเอาที่ยังไม่ขึ้น หรือไม่งอกขึ้นมานี่ เราก็สามารถที่จะมาผ่าแบบนี้ได้นะคะ เราก็มาผ่าแบบนี้ได้ แล้วก็มาแช่น้ำ อันนี้ทำให้ดูนะคะ นี่ เราผ่าอย่างนี้แล้วก็เขาก็กำลังจะแตกออกมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย เขากำลังจะแตกออกมาเนาะ เราเอาแบบนี้ แล้วก็มาผ่าให้มันเป็น <coughs> อย่างนี้เนาะ แล้วก็มาแช่น้ำ เราก็ได้ความประหยัดไปเยอะ อันนี้ค่ะ สิ่งละอัน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรา อยากจะแบ่งปันให้ดูกันเนาะว่าเราประหยัดได้เราก็ประหยัด เราทำเล็กๆน้อยๆให้เป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราผ่าหลายหัวเรามาแช่น้ำเราก็จะได้หลายกระถางเนาะ หลายกระถาง หลายหัวหลายกระถางค่ะ ประหยัดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะเราอยู่เมืองหนาว อะไรๆก็ต้องประหยัดค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ โอเคนะคะ เรามาให้ดูในว่าเราผ่าหอมใหญ่แล้วก็มาแช่น้ำเราก็ได้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้สองต้นทั้งหมดได้สี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาลงกระถางได้เลยเพราะรากเขายาวแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณนะคะ